น้ำคือสายใยแห่งชีวิต เป็นทรัพยากรธรรมชาติที่มีความสำคัญอย่างยิ่งยวด ต่อความมั่นคงของมนุษย์ที่หล่อเลี้ยงทุกมิติของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจ สังคม วัฒนธรรม หรือสิ่งแวดล้อม และความยั่งยืนของประเทศ กรมชลประทานขอเชิญทุกท่านร่วมถ่ายทอดเรื่องราวผ่านเลนส์กล้อง สะท้อนวิถีชีวิตของผู้คนที่ผูกพันกับน้ำ ในโครงการประกวดถ่ายภาพและวิดีโอคอนเทนต์ สายน้ำหล่อเลี้ยงชีวิต สร้างไทยยั่งยืน ชิงเงินรางวัลรวมกว่า 400,000 บาท เปิดรับผลงานตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 15 พฤศจิกายน 2568 ในหัวข้อชีวิตคู่สายน้ำ การถ่ายทอดภาพถ่ายที่สะท้อนถึงชีวิตที่ผูกพันกับสายน้ำ ในบริบทของวิถีชีวิต วัฒนธรรม และการดำรงอยู่ของผู้คนในชุมชนต่างๆ ทั่วประเทศไทย และโครงการน้ำสร้างอนาคต การถ่ายทอดภาพถ่ายที่สะท้อนถึงโครงการ โครงสร้างพื้นฐาน หรือกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการน้ำของกรมชลประทาน หรือร่วมสร้างสรรค์วิดีโอคอนเทนต์หัวข้อ Smart Water Move การถ่ายทอดวิดีโอคอนเทนต์ที่แสดงถึงวิธีคิดของคนยุคใหม่ ในการอยู่ร่วมกับน้ำด้วยแนวทางที่ชาญฉลาด ยั่งยืน และทันเทคโนโลยี ทั้งในประเภทนักเรียน นักศึกษา และประชาชนทั่วไป ไม่จำกัดอายุ สัญชาติ หรือภูมิลำเนา สามารถส่งผลงานได้ทั้งบุคคลเดี่ยว หรือในนามองค์กร สถาบัน ผลงานที่ได้รับรางวัล และผลงานที่ผ่านการคัดเลือก จะถูกนำไปจัดแสดงในนิทรรศการ ณ หอศิลปะวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานคร สมัครและส่งผลงานได้ที่ www.waterforlife4forfuture.com สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม โทร ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการบอกเล่าเรื่องราวของสายน้ำเพื่ออนาคตไทยที่ยั่งยืน